สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกันในวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ เรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้เลยค่ะ กินดีอยู่ดีมีสุขนะคะ วันนี้ครูโอจะมาเล่านิทานเกี่ยวกับอาหารดีมีประโยชน์อีกวันหนึ่ง อาหารหลักห้าหมู่ของเราใช่ไหมคะ วันนี้ครูโอมีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้เด็กฟัง แต่ก่อนจะไปฟังนิทาน เรามาซ้อมก่อนหนึ่งรอบ มือมา ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ทำยังไงคะ ขึ้นมาเหนือหัวเลย เจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่ กินผักผลไม้นานา ไดโนเสาร์แข็งแรงนักหนา เพราะรับประทานอาหารห้าหมู่ เด็กๆอยากร่างกายแข็งแรง ลองทำตามไดโนเสาร์ดู รับประทานอาหารห้าหมู่ จะแข็งแรงอย่างไดโนเสาร์เอ่ย ตบมือ เก่งมากเลย นิทานของเราวันนี้ นี่ค่ะ ผักแสนอร่อยของเจ้าขนปุย อ่า เจ้าขนปุย เด็กๆดูสิคะ ละครในเรื่องนี้ ตัวละครตัวนี้น่าจะเป็นตัวอะไรคะ ดูสิคะลูก ใครรู้จัก กระต่าย แรบบิท กระต่ายกำลังถือแครอท และมะเขือเทศและนี่ค่ะ ผองผักเยอะแยะเลยเห็นไหมคะ อ่า เรามาดูกันนะคะว่าผักแสนอร่อยของขนปุย เป็นอย่างไร อ่า เห็นไหมลูก โอเค หน้าแรกเลยนะคะ มื้อกลางวันแสนอร่อย เด็กๆทุกคนเตรียมตัวลงไปที่โรงอาหารนะคะ ไปรับประทานอาหารกลางวันกัน ไปไปไปลิงน้อยเต่าน้อย กวางน้อย เราไปต่อแถวรับประทานอาหารดีกว่า นี่ค่ะ ได้อาหารเสร็จแล้วทุกคนก็มานั่งรวมตัวกันที่ไหนคะ มานั่งรวมตัวกันที่โต๊ะอาหารรับประทานอาหารที่คุณแม่ครัวจัดเตรียมไว้ให้ มีทั้งแครอทสีส้ม มะเขือเทศสีแดง วันนี้เป็นข้าวผัดไส้กรอกนะคะ ใส่ผักด้วย พร้อมกับน้ำผลไม้ อ่า ดูสิคะ โอ้โห ขณะที่เพื่อนๆกินกันอยู่นั่นเอง เต่าน้อย เต่าน้อย และเจ้าลิงน้อยสังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมกระต่ายไม่ยอมกินผักนะ เขี่ยผักออกหมดเลยอ่ะ เต่าน้อยถามขนปุยว่า ทำไมขนปุยไม่กินผักหรอ นั่นสินั่นสิ เจ้าลิงน้อยถาม ไม่เห็นขนปุยกินผักเลย ขนปุยเขี่ยผักออกหมดเลยนะเนี่ย ก็เราไม่ชอบกินผักอ่ะ เราว่ามันไม่อร่อย เราเลือกกินข้าวกับไส้กรอกก็พอแล้วแหละ อืม ผักมันอร่อยนะจ๊ะขนปุย ไม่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 เราเราเราไม่ไม่ไม่กินดีกว่า โอ้ ว่าถึงแล้ว ไม่เอาไม่เอา กินเถอะกินเถอะกินเถอะ เดี๋ยวไปเรียนไม่ทันนะ เพื่อนๆก็มองขนปุยด้วยความเป็นห่วงนะคะ ดูสิคะ เกิดอะไรขึ้นกับขนปุย วะ ขนปุยปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำ แต่ขนปุยนั่งเบ่งอยู่นาน ก็ถ่ายยากมากเลย เบ่งจนเจ็บก้นหมดแล้ว โอ๊ย เจ็บก้นแล้วเนี่ย ทำไมมันออกยากอย่างนี้ล่ะ โอ๊ย เจ็บหมดแล้วเนี่ย ท้องก็ปวด นี่แหละค่ะ เป็นสาเหตุของการไม่รับประทานผักค่ะเด็กๆ ท้องผูกแล้วเจ้าขนปุยรู้ตัวไหมเนี่ย ขณะเรียนนั่นเองขนปุยก็นั่งเรียนอย่างไม่มีความสุขเลย เพราะว่ามวนท้องปวดท้องอยู่นั่นเองนะคะ แต่เจ้าลิงน้อยกับ เจ้าเต่าน้อยก็ยังเป็นห่วงเพื่อนค่ะ จึงชวนคุณแม่ลิงค่ะ เด็กๆดูสิคะ เขากำลังทำอะไรอยู่คะ อ่า น่าจะทำอะไรอยู่ลูกดูดิ ทำขนมแน่เลย นั่นก็คือเนี่ยคะ นี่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 เด็กๆนี่สังเกตนี่เลยคะ แครอท อ่า อันนี้คุณแม่ลิง บอกว่างั้นเดี๋ยวแม่จะทำเมนูคุกกี้แครอทไปให้เจ้าขนปุยลองทานดูนะ ลิงน้อยกับเต่าน้อยว่าดีไหมจ๊ะ ดีครับ ดีครับ ดีค่ะแม่คะ หนูว่าเจ้าขนปุยอาจจะชอบกินก็ได้นะคะ มา งั้นเรามาทำเริ่มทำกันเลย นี่ ส่วนผสมก็มีแป้ง ไข่ น้ำตาล แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลย คือแครอทนั่นเอง พอสุกแล้ว โอ้โห หอมน่ากินจังเลยค่ะคุณแม่ น่ากินมากเต่าน้อยบอก ขอชิมก่อนเลยได้ไหมครับแม่ลิง อ่า ได้สิจ๊ะ แต่ตอนเนี้ยต้องรอให้มันเย็นก่อนนะเต่าน้อย ได้เลยครับ ได้เลยครับ เต่าน้อยอยากชิมแล้ว ว่าแล้วเต่าน้อยและก็ และลิงน้อยก็นำแคคุกกี้แครอทไปให้เจ้ากระต่ายน้อยได้ชิม โอ้ เจ้ากระต่ายน้อยค่ะ เจ้าขนปุยกินอย่างอร็ดอร่อยเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับกรับอืมอร่อยจริงๆด้วยอ่ะอืมเคแคโนกี้นี่อร่อยจริงๆ ขณะที่เจ้ากระต่ายน้อยกำลัง กินอย่างอร็ดอร่อยนั่นเอง ฮะ เจ้ากระ ขนปุยเหลือบไปเห็นแครอทในคุกกี้ เฮ้ย นี่เธอเอาอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย แต่มันอร่อยมากเลยนะเนี่ย นี่มันคือแครอทใช่ไหม ลิงน้อยกับเต่าน้อยบอกว่า ใช่เลย มันคือแครอทจ้ะ โอ้โห ฉันเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองนะเนี่ยว่าแครอทมันอร่อยอย่างนี้นี่เอง โหรู้อย่างเงี้ยฉันกินผักตั้งนานแล้วทำเป็นคุกกี้ก็ได้ด้วยเหรอเอออร่อยจริงๆอ่ะขอบใจนะขอบใจนะต่อไปเนี่ยฉันจะเริ่มกินเออเออแครอทแล้วแหละฉันว่ามันอร่อยมากเลยแล้วก็กินผักอย่างอื่นด้วยนะ เจ้าเต่าน้อยรีบบอกผักอย่างอื่นก็อร่อยเหมือนกันนะขนปุยเดี๋ยวเราจะทำให้เธอกินได้หลายเมนูเลยนะจริงเหรอจริงเหรอดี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 เดี๋ยวต่อไปเนี่ยฉันจะเริ่มกินผักแล้วแหละขอบใจลิงน้อยกับเต่าน้อยมากเลยนะนี่ค่ะ นี่ค่ะขอบใจเพื่อนเห็นไหมคะเพื่อนทำอะไรให้เราเราก็ต้องไม่ลืมที่จะขอบใจนะขอบใจนะเพราะว่าเพื่อนเขามีน้ำใจกับเราใช่ไหมคะลูกอ่า หน้าสุดท้ายเลยนี่ค่ะเด็กๆดูเห็นไหมคะตั้งแต่นั้นมาเจ้ากระต่ายน้อย เจ้าหรือเจ้าขนปุยก็รับประทานผักอย่างมีความสุขแล้วก็เปลี่ยนใจเลยค่ะเปลี่ยนใจหันมาชอบกินผักเพราะว่าผักมีประโยชน์ทำให้ร่างกายแข็งแรงและตั้งแต่นั้นมาเจ้าขนปุยก็ไม่เคย เป็นหวัดบ่อยๆหรือว่าท้องผูกอีกเลยแถมยังกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมด้วยนะคะเห็นไหมคะเด็กๆผักไม่ได้น่ากลัวเลยเด็กๆรับประทานผักได้นะคะลองหันมากินผักดูใครที่รู้สึกว่าฉันไม่ชอบกินผักเลยลองทีละนิดทีละนิดนะคะครูโอว่าเด็กๆของครูโอทำได้อยู่แล้วใช่ไหมคะลูกอ่านิทานจบแล้วทำอย่างไรคะ ทำยังไงคะ ตบมือให้หน่อยสิจ้า ตบมือหน่อยจ้า อ่าต่อไปเรามาพูดเรื่องการบ้านนะคะการบ้านของเราวันนี้ระบายสี ในรูปภาพนะคะเป็นใบงานที่ครูโอให้ไปจะเป็นใบงานรูปภาพที่ครูโอให้เด็กวงกลมนะคะรูปภาพอาหารที่มีประโยชน์อาจจะเช่นข้าว ผลไม้สมมติใครระบายสีรูปข้าวใช่ไหมคะ หรือระบายรูปผลไม้แอปเปิลส้ม เด็กๆก็บอกว่า เด็กๆก็ดูว่าอันไหนเป็นผลไม้เป็นผักเป็นอาหารที่มีประโยชน์ส่วนเบอร์เกอร์ไส้กรอกไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะกินมากๆมันจะทำให้เราทำไมคะอ่า มวนท้องท้องผูกได้เพราะว่ากากใยอาหารมันน้อยเราต้องกินผักผลไม้รวมไปด้วยใช่ไหมคะเด็กๆเลือกเอาเลยระบายให้สวยเลยนะคะแล้วเด็กก็ตอบมาว่า อาหารที่มีประโยชน์คืออะไรในรูปภาพนั้นนะคะเด็กๆเลือกมาหนึ่งอย่างเหมือนเดิมเลยนะและอีกใบหนึ่งเป็นใบโยงเส้นนะคะมันเป็นรูปภาพที่สัมพันธ์กันว่าอ่ะไก่ก็ต้องคู่กับอะไรคะ ไข่อ่ะแบบนี้ค่ะในใบงานจะเป็นโยงเส้นนะคะจากอ่าจาก จากซ้ายไปขวาโยงเส้นนะคะ เด็กๆลองดูรูปภาพนะคะ ใบงานสองใบนะลูกนะวันนี้เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวมาพบกันในวันพรุ่งนี้มีนิทานอีกหนึ่งเรื่องใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาฟังนิทานเรื่องสุดท้าย อันนี้เป็นเมนูอาหารอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มารอฟังนิทานกันต่ออีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับวันนี้ครูโอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย